สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่แปมก็เริ่มด้วยการแต่งหน้าอย่างเช่นเคยนะ ความพิเศษของวันนี้คือเจ้าบ่าวบินมาไกลจากเมืองจีนเลยนะครับ
อืม170กว่าใช่ไหมครับ
แล้วก็เข้ามาดูในสตูดิโอกันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่2แล้วครับ เป็นชุดแบบคลุมโทนนิดนึง ชุดสีดำแบบนี้ก็เป็นที่ยอมรับทางสากลเลยนะครับ ว่ามันสุภาพและก็เรียบร้อยสุดๆนะครับ ส่วนมันจะสวยขนาดไหนนี่เดี๋ยวเราให้ภาพเล่าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับ นี่โคตรดี แล้วก็มาถึงเซตสุดท้ายกันแล้วนะครับ ใช่ละครับ ถ่ายกับคนจีนมันก็ต้องเซตจีนกันไปเลยครับ แล้วก็เป็นชุดจีนที่คนจีนแท้ๆเขาใส่กันเลยนะครับ เจ้าบ่าวยังชมว่าตรงเล็บสุดๆ แล้วเวลาก็เดินทางมาถึงท้ายแล้วนะครับ เราก็ขอเต้นกับบ่าวสาวสักหน่อย แต่ความพิเศษของวันนี้คือเจ้าบ่าวเต้นพลิ้วมากเลยนะครับ เด็กๆในร้านคือยอมกันทุกคนเลย เนี่ยฮะ อย่างพลิ้วเลยใช่ไหมล่ะ ระหว่างซ้อมเต้นเจ้าสาวก็แวะเติมแมวแป๊บนึงนะครับ entertain โดยน้องมีซับครับผม กลับมาพูดถึงความพลิ้วของเจ้าบ่าวก็คือ ตอนนี้สอนเด็กๆที่ร้านเต้นกันไปแล้วนะครับ สุดท้ายความน่ารักของทั้งคู่จะอยู่ในใจของทีมงาน RANBANPIKUL ไปตลอดเลยนะครับ
你好
啊，你好，
你好 ชื่อมิวค่ะ你叫什么名字
เนี่ย
我叫季振海。
สัตหีบค่ะ มาจาก เหอเฟยเมืองจีนค่ะ เพื่อนแนะนำมาค่ะ พอรู้จักกับตากล้องแล้วก็ตากล้องก็แนะนำมาเพื่อน他问的是服务这边怎么样，然后要不要反馈？
อืม
哦，很整体效果还是挺好的，服务很尽心尽力的服务我们，然后有什么就是所有的衣服的设计啊，什么改良啊，都是满足我们的要求，
ค่ะก็ในภาพรวมค่ะก็ด้วยการบริการด้วยแล้วก็ชุดด้วยค่ะก็แบบว่า ในที่เราอยากได้ในชุดที่ reference ที่เราอยากได้ก็คือตามที่เราต้องการค่ะแล้วก็พี่เขาก็ friendly ด้วยค่ะเป็นกันเอง
会介绍更多的中国同事到这边来拍摄的。
ค่ะก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวก็ทางแฟนค่ะก็จะแนะนำกับเพื่อนต่างชาติคนจีนมาด้วยกันว่าจะให้ถ้าหากว่ามีโอกาสก็จะให้มาแนะนำมาที่ร้านนี้
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ